ในช่วงค่ำนี้รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมจะเปิดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณท้องสนามหลวงนางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลังความจงรักภักดีของหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนศิลปินทุกแขนงของประเทศไทยมาจัดการแสดงเทิดพระเกียรติด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการยังประโยชน์สุขแก่ประสบกนิกรชาวไทยให้อยู่ดีกินดีมีความสุขใต้ร่มพระบารมีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาด้วยการเคลื่อน ยี่สิบหก ริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติในขบวนมีทหารจากทุกเหล่าทัพผู้แทนหน่วยงานภาคส่วนต่างๆองค์กรเครือข่ายศาสนาศิลปวัฒนธรรมศิลปินและกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งในกรุงเทพมหานครและภูมิภาคเข้าร่วมขบวนรวมกว่า สามพัน คนจากบริเวณสี่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินกลางไปยังท้องสนามหลวงประชาชนสามารถเข้าชมริ้วขบวนได้ตลอดแนวทั้งสองฝั่งถนนสำหรับการจัดงานที่บริเวณท้องสนามหลวงภายในจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทศมินทรราชามหาวชิราลงกรณ์การแสดงสวนแสงเฉลิมพระเกียรติมหาทศมินทรราชาการแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติเช่นการแสดงอากาศยานไร้คนขับชุดรวมใจภักดิ์ถวายพระพรการแสดงมหาดุริยางค์ไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์การแสดงโนราศิลปินแดนทักษิณเฉลิมพระเกียรติการแสดงโขนสมเด็จพระรามาครองเมืองการแสดงพื้นบ้านเรืองรองสุขเกษมทั่วถิ่นไทยการแสดงมหานาฏกรรมรามายณะนานาชาติเฉลิมพระเกียรติการแสดงดนตรีมหาดุริยางค์สี่เหล่าทัพและการแสดงละครเพลงเทิดไทยทศมินทรราชายังมีร้านอาหารไทย เจ็ดสิบหก จังหวัดมาออกร้านการจำหน่ายของดีสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเปิดตลาดวัฒนธรรมกว่า สองร้อย บูธรวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยหรือซีพอตจากทั่วประเทศ
มหรสพสมโภชนะคะ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจัดระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ที่ท้องสนามหลวงก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกๆคนนะคะ มาร่วมงานค่ะ งานมีหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานดนตรีงานแสดงพื้นบ้านนะคะ รวมถึงมีการแสดงผลิตภัณฑ์ ซีพอร์ต ของทางกระทรวงวัฒนธรรม รวมไปถึงมีอาหารพื้นบ้านนะคะ หลากหลายมากค่ะ อยากจะให้เชิญชวนทุกๆท่านมาร่วมงานกันนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมค่ะ
สำหรับประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้จัดรถเฉพาะกิจให้บริการรับส่งประชาชนฟรีตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจำนวน ห้า เส้นทาง มีจุดจอดรับส่งบริเวณหน้าศาลฎีกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า มาริชโย รายงาน